สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะ ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ฝากให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ลดภาระครูและนำผลการติดตามไปพัฒนา ปรับใช้ให้เป็นรูปธรรม นางภัทริยาวันพันน้อย ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ลงพื้นที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตหนึ่ง เพื่อติดตามการพัฒนาการบริหาร และการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านผู้ช่วยเลขาธิการกพฐ.ได้กล่าวว่าต้องขอชื่นชมการดำเนินงานของเขตพื้นที่การศึกษาที่ได้ขับเคลื่อนตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพฐ.ได้เป็นอย่างดี มีผลการประเมินเป็นที่น่าพึงพอใจ สามารถนำไปเป็นตัวอย่างในการจัดการบริหารสำนักงานเขตพื้นที่ และสถานศึกษาให้กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอื่นได้ทั้งนี้ได้ฝากประเด็นท้าทายให้กับชาวคณะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาให้เป็นประเด็นท้าทายคือ หนึ่ง ทำอย่างไรให้งานของโรงเรียนไม่ซ้ำซ้อน และลดภาระครูผู้ปกครอง นักเรียนอย่างแท้จริง ซึ่งเราต้องดำเนินการสืบเนื่องต่อไป สอง จากผลการติดตามที่เป็นรูปธรรม จะทำอย่างไรที่จะสื่อสารให้ผู้ปฏิบัตินำผลการติดตามไปพัฒนาและปรับใช้ เพื่อให้โรงเรียนและครูนำไปปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้เป็นเกลียวแห่งการพัฒนาตรงกับแนวคิดที่ว่าการติดตามเพื่อพัฒนา